ไปไหนเนี่ย ขาตั้งขาตั้ง เอา
ขาตั้งอะไร
อะไรพี่
ฮะ
อะไรคุยโทรศัพท์
ที่คุณพูดว่าอะไร
คุยโทรศัพท์พี่อะไร
ไม่จริงอ่ะผมยกขาตั้งขึ้นแล้วคุณบอกว่าขาตั้งอะไร
อะไรคุยโทรศัพท์พี่
ถ้าเกิดผมล้มทำไมทำไงเนี่ยฮะ
เฮ้ยอะไรอะไรผมก็คุยโทรศัพท์ไง
อ้าวขาตั้งเนี่ยคุณบอกว่าขาตั้งเนี่ย
เอ้า คุยโทรศัพท์
ไม่เกี่ยว
ยุ่งอะไร
คุณจะทำให้ผมล้มเนี่ย
ล้มอะไร โอ้พี่สุดหล่อพี่สุดหล่อ ไม่ใช่ไม่ใช่จ้าคุยโทรศัพท์จ้า
เอาไม่ใช่เหรอเอา
ค่ะคุยโทรศัพท์ค่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้ว่าเหรอ
ไม่ได้ว่าค่ะไม่ได้ว่าคุยโทรศัพท์พี่
แหมผมก็ ใจร้อนไปด้วย
เฮ้ยอะไรเนี่ยโหคุยดีๆดี
อ้าว เป็นเมนหรือเปล่าเนี่ยเอาก็ตะกี้ผมเกือบจะล้มเนี่ย
เฮ้ย เอาอะไรเรื่องของคุณ
อุ้ยคุณพูดอย่างนี้ได้ไงพูดอย่างนี้ได้ไง
เฮ้ยพี่สุดหล่อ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 ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆใจเย็นๆนะ เฮ้ยค่อยๆคุยพี่ค่อยๆคุยพี่
น้องเดี๋ยวพูดความจริงดิ
โอ้ย เฮ้ยซื้อแว่นจากไหนเนี่ยโหเขาเท่เลยอ่ะ
อยากได้เหรอ
เฮ้ยอยากได้ซื้อที่ไหนอ่ะ
พี่ TikTok ไง
หรอเฮ้ยเขาเท่เลยหล่อมาก
แค่ไม่กี่บาทเองเนี่ย
จริงเหรอเฮ้ย
หลักสิบ
เฮ้ย
อยากได้ไหม
อยากได้อยากได้ ไปไป
อ่ะ
รีบไปรีบไป
ไปไหนอ่ะ
ไปไปไปไหนก็ไปไปรีบไป โอ้ยไม่อยากจะคุย
เอาไม่เอาเลยเหรอแว่นไม่เอาเลยเหรอ
โอ้ย
ใส่ดูไหม
ไม่รอไป
เอา อะไรวะ มันก็หล่อมันก็ไม่หล่อ แว่นชิโมโน่ใครใส่ก็หล่อใครใส่ก็ดูดีใส่อีกที หล่อได้ทั้งวันบุ้ยวะ แค่ไม่กี่บาทเลยครับหลักสิบเองครับผมใครใส่นี่รับรองว่าสาวติดตรึมนะฮะ ไปขาตั้งดีกว่า เกือบล้ม